เพราะคำว่าเป็นกลางของผมเนี่ยมันไม่ได้ตีความคำว่าเป็นกลางใช้ไม่ได้กับเรื่องที่ถูกกับผิดดีกับชั่ว ใช้ไม่ได้ แล้ว
พูดไปพูดไป
คราวนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยจนมาเห็นพวกเราทุกคนเนี่ยครับเห็นพวกเราทุกคนจริงๆก็เลยสามารถตอบได้เลยว่า กลัวไหมกลัว ทำไมไม่ถ้าผมบอกว่าไม่กลัวผมก็โกหก แต่ความกลัวถูกฆ่าตายด้วยความรักชาติแล้วครับ
คนนี้ สมควรเป็นสามีเจ๊ดาวไหม สมควรเป็นสามีเจ๊ดาวขอเสียงหน่อย เจ๊ดาวไม่ยอมติดคุกสองคนหรอก ใครที่คิดว่าเป็นศิลปินคนดังดาราผู้มีชื่อเสียง ช่วยมาขึ้นร้องเพลงลิปซินเพลงต่อไปนี้ร่วมกันบนเวทีค่ะ